อุ้ยคันตกน้ำเลย อยู่ ย้ำย้ำ
ถ้าคุณใช้ตับ คุณได้สับแน่นอน <laughs> วันนี้พามาตกชะโดด้วย ตับไก่ครับ นี่ตับไก่ ส่วนผสมเราก็ไข่เป็ดเหมือนเดิม ผสมไปเลย เวลาเร่งรีบ รีบเอาชะโดไปต้มไปทำกินครับ รีบเอาชะโดไปทำกิน ไม่มีอะไรกินเย็นตอนนี้เอาชะโดไปผัดกินดีกว่า นี่ เร่งรีบครับ นี่ตับผสมไข่เป็ดอย่างนี้เลยแค่นี้แหละ นี่ ไปเกี่ยวเหยื่อลงเลย กำลังจิบ เวลานี้ต้องรีบ เดี๋ยวมันหนี ตะขอก็เหมือนเดิมนะครับ ตะขอ6 โอนี่ ตะขอ6 โอ Sage Teem เหมือนเดิมนี่ วัดเป็นติดครับ เกี่ยวไปเลย ตับไก่เร่งรีบวันนี้ เพราะมันไม่ใช่อะไรหรอก มันจะค่ำแล้ว 5:30แล้วตอนนี้ รีบ <laughs> รีบเอาชะโดกลับบ้าน นี่ เกี่ยวมานี่พอ ไปลงเลย ปลากำลังขึ้น โดนแน่
ดึงคามือเลยเมื่อกี้ ดึงดึงดึง ดึงแล้ว อยู่ ย้ำย้ำย้ำ ย้ำตับ บอกแล้วครับใช้ตับได้สับแน่นอน ย้ำ อุ้ย ขาด อุ้ยคันตกน้ำเลย อยู่ไหม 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 อยู่อยู่อยู่ ปลายังอยู่ครับ โอ้โหคันตกน้ำอ่ะ มัวนั่งเล่นอยู่นู่น มัวกินข้าวอยู่ กินขนมเล่น คันจะตกน้ำโอ้ย
เหยียบน้ำอีก
ปลายังอยู่อะ ไหนปลา ไหนปลา อ๋อนี่ไงปลา
โอ้ ปลาทั่ว โอ้ ปลาก็ตัวใหญ่ คันเนาะ มาหมดเลย โอ้ โอ้ ปลาตัวใหญ่เอาเรื่อง โอ้ พันเกินครับ พันเกิน ปลาก็ไม่เท่าไหร่ครับ ปลาไซส์ 3 กว่า ปลา 3 กว่า อุ้ย ปลาไซส์ 3 ครับ เอาทั้งตอมาเลย นึกว่าตัวใหญ่ตอนแรก มันเอาตอมาหนัก โอ้ ดียังได้นะ คันตกน้ำเลย ดียังอยู่ครับ โอ้ ของจริงปะ ลงคอนะ ตะขอนะ เนี่ย บอกแล้ว ลงคอตะขอผมนะเนี่ย ตะขอหน้าดิน Sage Teem เนี่ย ลงคอครับ ขนาดคันตกน้ำเนี่ย ยังอยู่เลยเห็นไหม ขนาดคันตกน้ำไปแล้วตั้งนานผมกว่าจะวิ่งมาถึงอ่ะ ปลายังอยู่เลยเนี่ย ตะขอ Sage Teem เนี่ย ตะขอ 6 โอ Sage Teem เนี่ย ปลากินไม่ระแวงครับ ของจริงวะ ตับหมูเฮ้ย ตับไก่ ตับหมูอะไรวะเนี่ย ตับไก่ของจริง